อินเตอร์ซ็อคเกอร์ เทรนนิ่งแคมปัสได้เปิดอบรมทักษะฟุตบอลพื้นฐานให้กับเยาวชนในจังหวัดมุกดาหารที่สนใจ ณ สนามกีฬากลางจังหวัดมุกดาหาร โดยมีหน่วยงานอบจ.จังหวัดมุกดาหารและการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดมุกดาหารให้ความร่วมมือในการจัดงานในครั้งนี้
องค์การบริหารส่วนจังหวัดมุกดาหารและการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดมุกดาหาร มีนโยบายการส่งเสริมการกีฬาให้กับประชาชนและเยาวชนในพื้นที่มาอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นการจัดแข่งขันกีฬาประเภทต่างๆตลอดทั้งปี อบจ.มุกดาหารและการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดมุกดาหารได้จัดกิจกรรม อินเตอร์ซ็อคเกอร์ เทรนนิ่งแคมปัส โดยสโมสรฝึกอบรมกีฬาฟุตบอลสำหรับเยาวชนอายุตั้งแต่ สิบถึงสิบหก ปี เพื่อความเป็นเลิศในด้านกีฬาฟุตบอลจัดฝึกอบรมกีฬาฟุตบอลให้เยาวชนที่สนใจจำนวน สามสิบ คน โดยหลักสูตรจะเริ่มตั้งแต่ขั้นพื้นฐานไปจนถึงเทคนิคการเล่นฟุตบอลสไตล์ยุโรป โดยสตาฟโค้ชที่ได้รับการอบรมจากสโมสร เอ ซี มิลานโดยใช้สถานที่สนามกีฬากลางจังหวัดมุกดาหารเป็นที่ฝึก โดยมีนายกฤชวัฒน์อาภรณ์สิริที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ประจำคณะกรรมการการตำรวจสภาผู้แทนราษฎร นายสิงห์สำอางเบ้าช้างเผือกผู้อำนวยการการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดมุกดาหาร เป็นกำลังใจในการฝึกอบรม โดยมีนายวรกรทรัพย์ไทยกุลหรือโค้ชโทนี่ตัวแทนโค้ชจากอินเตอร์ซ็อคเกอร์จากสโมสร เอ ซี มิลานเป็นผู้ฝึกอบรม
ครึ่ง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  เป็นโครงการที่ได้รับความร่วมมือ ได้รับการอนุเคราะห์จากทางท่านนายกอบจท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดมุกดาหาร และก็ท่านวลัยลักษณ์ทองผา และก็ท่านผู้อำนวยการศูนย์การกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดมุกดาหาร ท่านผู้อำนวยการสิงห์สำอางเป้าช้างเผือก และก็กับ สวนมีสุขรีสอร์ทที่นิคมคำสร้อย พร้อมกับชมรมพัฒนาคุณภาพชีวิตของทางกรุงเทพ ให้ทางเราอินเตอร์ซ็อคเกอร์เนี่ยได้เข้ามา ร่วมกันพัฒนาเกี่ยวกับเรื่องของการฝึก basic เทคนิคแทคนิคฟุตบอลขั้นพื้นฐานให้กับเยาวชนในจังหวัดมุกดาหาร เพื่ออาจจะมีการต่อเนื่องต่อไปในอนาคตที่อาจจะมีทางอินเตอร์ซ็อคเกอร์อาจจะได้เข้ามารับใช้บริการ ชาวจังหวัดมุกดาหาร โครงการนี้ก็ได้รับความเห็นชอบจากผู้หลักผู้ใหญ่ในจังหวัดมุกดาหารทุกฝ่าย รวมทั้งทางคุณภักดิ์เลิกโคริปัญโย แล้วก็ท่าน ท่านคุณพรพัฒน์ซึ่งเป็นเลขาท่านนายกองค์การบริหารก็เป็นผู้ให้การประสานงานเพื่อให้กิจกรรมในวันนี้สำหรับคลินิกฟุตบอลช่วงเช้าเด็ก สี่สิบ คน แล้วก็ช่วงบ่ายเป็นการเตะฟุตบอลนัดกระชับมิตร ของทางเยาวชนของอินเตอร์ซ็อคเกอร์กับเยาวชนของทางจังหวัดมุกดาหาร ซึ่งนำโดยท่านผู้อำนวยการ สิงห์สำอางเป็นผู้ ให้ความสะดวกในทุกๆฝ่าย ในส่วนนี้แล้วก็หลังจากคู่ฟุตบอลเยาวชนแล้วก็มีคู่ฟุตบอลของ วี ไอ พี นะครับอีกสองคู่ ซึ่งทั้งหมดทั้งนี้ทั้งหมดก็ได้รับความ อนุเคราะห์ จาก ผู้หลักผู้ใหญ่ในจังหวัดมุกดาหารทุกๆฝ่ายตั้งแต่ท่านนายก มาลัยลักษณ์จนกระทั่งมาถึงท่านผอ.
สิงห์สำอาง และอีกหลายคนที่ผมอาจจะลืมชื่อไป
ครับผม
นะครับก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อการพัฒนาต่อยอดเพื่อให้เด็กได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ห่างไกลยาเสพติดและก็ได้มาออกกำลังกายให้อยู่กับสิ่งที่เป็นสิ่งสร้างสรรค์
ครับ
เพื่อความสงบสุขของสังคม ทางกับผมก็เป็นผู้ดำเนินกิจกรรมก็มีความยินดีและภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมนี้ครับ
โครงการอินเตอร์ซ็อคเกอร์นี่มีมานานหรือยังครับ
อินเตอร์ซ็อคเกอร์เรามีมานานแล้วครับอินเตอร์ซ็อคเกอร์ของเราประธานประธานที่ปรึกษา กิตติมศักดิ์ของเราคือท่านพลเอกไตรรงค์อินทรทัศน์ท่านเสไอซึ่งเป็นประธานกิตติมศักดิ์ของทางอินเตอร์ซ็อคเกอร์
ครับ
นะครับแล้วก็ท่านประธานกิตติมศักดิ์ของเราท่านพลตรีไพรัตน์ วิมุตตลบซึ่งท่านเป็นประธานกิตติมศักดิ์ก็ให้ให้ทางกับผมและทีมงาน ได้มาอบรมกีฬาฟุตบอลให้กับเยาวชนตามภูมิภาค
ครับ
นะครับเพื่อให้เยาวชนตามภูมิภาคได้รับโอกาสของการเล่นฟุตบอลที่มีการพัฒนาการนะครับเพื่อให้เกิดความเท่าเทียมในเรื่องของโอกาส
ครับ
นะครับซึ่งเราเห็นว่ายังมีเด็กส่วนใหญ่ตามภูมิภาคยังขาดโอกาสในส่วนนี้
ครับ
ทางกับผมในฐานะของผู้นำขององค์กรโดยมีท่านปรึกษาท่านที่ปรึกษาที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการกีฬาฟุตบอลให้คำแนะนำให้กับผมทำดำเนินการตามแนวทางในการให้ความเท่าเทียมโอกาสให้กับเยาวชน
ครับ
ซึ่งเราดำเนินการมาก็ร่วมสิบปีแล้วครับ
ครับผม ที่มุกดาหารนี่ถือว่าเป็นครั้งแรกหรือเปล่าครับหรือว่ายังไง
มุกดาหารที่นี่เป็นครั้งแรกเลยครับ
ครับผม
เป็นครั้งแรกที่ได้ได้รับความสนับสนุนจาก บุคคลหลายๆฝ่ายที่กับผมได้กล่าวมานี้
ครับผม
ครับ
แล้วก็คือว่านอกจากมุกดาหารแล้วในอีสานมีหรือว่าจังหวัดอื่นนี่มีไปที่ไหนบ้างครับเนี่ย
อีสานเอ่อที่จังหวัดสกลนครทางกับผมเคยไปอบรมกีฬาโคอบรมโค้ชมืออาชีพนะฮะแล้วก็อบรมนักนักเรียนประมาณ แปดสิบหกถึงหนึ่งร้อย คนเนี่ยสามครั้งแล้ว
ครับ
โดยทางกับผมอินเตอร์ซ็อคเกอร์ได้รับความร่วมมือจาก head coach ของ เอซีมิลานอะคาเดมี่ของประเทศโครเอเชีย
ครับ
ได้มาอบรมที่สกลนครโดยท่านนายกเทศบาลเมืองสกลนครเป็นผู้ให้การสนับสนุนมาสามปี
ครับ
เมื่อปีที่แล้วที่ขาดขาดไปหนึ่งปีเพราะว่ามีปัญหาเรื่องงบประมาณ นะครับ ที่อุดรธานีนะครับท่านนายกอบจท่านหานชัยทีคธนานนท์ท่านก็เป็นผู้ให้การสนับสนุนเราไปอบรมที่นั่นนะครับ ที่อุดรธานีที่สกลนครที่อุดรธานีที่นครพนมนะครับเราก็ไปอบรมมีอยู่ครั้งหนึ่งไปอบรมอยู่สี่เดือน
ครับ
นะครับที่หนองคาย นะครับหนองคายปรากฏว่าตอนนั้นไปอบรมปรากฏนักเรียนติดกิจกรรมการแข่งขันสามเดือนก็เลยยังไม่ได้ไปอบรม
ครับ
ก็ยังมีนี่ครับ สามสี่ จังหวัดของภาคอีสานตรงนี้ซึ่งกับผมคิดว่า เป็นภาคอีสานที่เราคิดว่าต่อไปเนี่ยเราจะปักธง ในภาคอีสานเพื่อให้การพัฒนาของเราเนี่ยเป็นเครือข่าย นะครับก็ต่างๆทั้งหมดต้องขอกลับขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ทุกคน ที่ให้การสนับสนุนและมองเห็นถึงความสำคัญตรงนี้ ในเรื่องของการพัฒนาเยาวชนครับ
นายวรากรทรัพย์ไทยกุลหรือว่าโค้ชโทนี่เปิดเผยว่าการฝึกซ้อมฟุตบอลจากสโมสร เอ ซี มิลานซึ่งเป็นสโมสรฟุตบอลอาชีพชั้นนำจากยุโรปนี้เพื่อต้องการให้เยาวชนในจังหวัดมุกดาหารได้มีความรู้ทักษะและประสบการณ์ตรงจากทีมงานอาชีพจริงๆเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของเยาวชนและยกระดับมาตรฐานให้สูงขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งการส่งเสริมกีฬาในชุมชนนอกจากนี้ผลทางอ้อมที่ได้คือเยาวชนจะได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดตลอดจนเสริมสร้างความมีระเบียบวินัยความมีน้ำใจนักกีฬาความรักความสมัครสมานสามัคคีในหมู่คณะและที่สำคัญพื้นฐานที่ดีจะนำไปสู่แรงบันดาลใจต่อยอดให้เยาวชนมุ่งสู่ความฝันความเป็นเลิศด้านกีฬาฟุตบอลต่อไปนอกจากการฝึกอบรมจาก อินเตอร์ซ็อคเกอร์ เทรนนิ่งแคมปัส แล้วยังได้มีการแข่งขันฟุตบอลในรายการพิเศษระหว่างทีม อินเตอร์ซ็อคเกอร์ เทรนนิ่งแคมปัส กับทีมโรงเรียน ที โอ เอ วิทยาโดยได้รับการสนับสนุนในเรื่องของอาหารที่พักจากสวนมีสุขอำเภอนิคมคำสร้อยจังหวัดมุกดาหาร
ครั้งแรก นะครับ เราอาจจะมีอะไรดีๆต่อไป ในในภายภาคหน้านะครับ แล้วก็ขอให้วันนี้ เล่นฟุตบอลด้วย จิตสำนึกนะครับ ให้อภัย นะครับ แล้วก็ อย่างวันนี้นะครับขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับโชคดีทุกท่านนะครับโชคดีครับ
นักเรียนทุกคนตบมือให้พี่ๆข้างหลังด้วยครับตบมือด้วย อ่าสำหรับอาจารย์โทนี่ขอบใจนักเรียนทุกคนสำหรับความตั้งใจในวันนี้โอกาสหน้ามีอะไรก็เรียกอาจารย์มารับใช้พวกเราทุกคนอาจารย์ยินดีอาจารย์และทีมงานทุกคนยินดีทุกเสมอทุกเวลาโอเคไหมครับ โอเคไหมครับ โอเค Understand? Yes. Good. โอเคนะครับอ่าโอเคงั้นเราปรบมือทุกคนแล้วก็ออกแถวไปเลยนะต้านะต้า